ชาวบ้านแฉ ผู้ใหญ่บ้านบุรีรัมย์ไถเงินคนละ 20 บาท แลกสติกเกอร์ติดรับรองปลอดโรคโควิด นายทัชกร ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ได้ร่วมกันแถลงข่าว การที่ศูนย์ผู้กักกันผู้กระทำผิดตามพรบโรคติดต่อโควิด -19 สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์กรณีที่เจ้าหน้าที่ชุดปราบโควิด -19 ได้ทำการจับกุมผู้ใหญ่บ้านที่มีพฤติกรรมใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ซ้ำเติมชาวบ้านในช่วงไวรัสโควิดระบาดด้วยการเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการติดสติกเกอร์รับรองการปลอดเชื้อโควิดจากชาวบ้านทั้งนี้สืบเนื่องจากได้มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอละหานทรายร้องเรียนว่านายบัญชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ตำบลหนองแหวงอำเภอละหานทรายได้เรียกเก็บเงินค่าดำเนินการติดสติกเกอร์บนบัตรประชาชนจากชาวบ้านรายละ 20 บาทซึ่งการติดสติกเกอร์บุรีรัมย์เฮลตี้บนบัตรประชาชนเป็นการรับรองการปลอดเชื้อของผู้ที่ได้รับการติดสติกเกอร์ตามมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งการติดสติกเกอร์ดังกล่าวได้มอบหมายให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำชุมชนเป็นผู้สำรวจตรวจสอบรายชื่อและนำสติกเกอร์ไปติดให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านที่ตัวเองดูแลและรับผิดชอบโดยประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบได้รับการร้องเรียนก็ให้ข้อมูลตรงกันว่ามีการเรียกเก็บเงินค่าดำเนินการจริงคนละ 20 บาททางชุดปราบโควิดจึงได้นำตัวผู้ใหญ่บ้านมาสอบสวนและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบการกระทำผิดจริงก็เอาผิดทางวินัยด้วยพร้อมทั้งได้กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านตำบลอย่าใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ซ้ำเติมชาวบ้านหากได้รับร้องเรียนหรือมีการตรวจพบว่าหมู่บ้านตำบลใดมีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวก็จะถูกดำเนินการเอาผิดทางวินัยโดยไม่ละเว้นขณะที่เบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านยังปฏิเสธอ้างไม่ได้เรียกเก็บเงินตามที่ถูกร้องเรียนแต่เจ้าหน้าที่ที่มีพยานยืนยันชัดเจนทั้งนี้ยังมีการแชร์คลิปที่ชาวบ้านถูกเรียกเก็บเงิน 20 บาทในสังคมออนไลน์ด้วย